โอ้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 
โว้โว้
ใจเย็นใจเย็น
คุณเซฟอย่าจัดการผมคุณเซฟอย่าจัดการผม
ใจเย็น ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
คุณเซฟอย่า
จะแดดทำไมวะแทบปาระเบิดเลย
ปาผมต้องจัดการกับพวกนี้เรียบร้อย ตูม
เออเอา
เอาโดนตัวเอง
อย่ายิงปืนอย่ายิงปืนเรามาเป็นพวกเดียวกันดีกว่าเรามาสู้กับอาธรรมดีกว่าเร็วพวกชุดดำมันคืออาธรรม
อดำมาคุณแล้ว
ไม่เชื่อฉันแล้วเธอจะไปเชื่อใคร คือ คุณเซฟแต่ตำรวจต้องรังแกประชาชนด้วยอ่ะ
ไปปล้นเถอะเดี๋ยวผมไม่ได้เล่นแล้วเนี่ย ผมให้คุณขึ้นรถผมแล้วก็ไปปล้นกัน
ไปปล้นกันเดี๋ยวมีเวลามากแล้วไปเร็ว
โอ้โหแม่งสามดาวได้ไงวะเนี่ย
เซฟเราต้องรอดคุณเซฟ
ไว้ใจผมนะ อ้าวเกิดอะไรขึ้นวะ
ได้รถแล้วเดี๋ยวผมเอารถเทพๆไปรับ
เอาไปฆ่าคนแถวทำไมอะ
เอ้า
คุณเซฟผมได้รถแล้วคุณเซฟผมได้รถแล้ว ขึ้นมา เร็วรถเลยขึ้นมาเร็วเร็วเร็วขึ้นมาผมไปปล้นมาเร็ว
คบหาสมาคมนะ
เร็วเร็ว ผมไปยิงกันแทบลงเลย ขึ้นเร็วขึ้นเร็วเรามีเวลาไม่มากนะใครขับได้ไหมผมขับไม่แข็งว่ะเราจะไปปล้นกันที่ไหนใครก็ได้โทรหาเลสเตอร์หน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย
โอ้ย
รถหน้า
อุ้ยเชื่อละ สวยอะไร
ดูเลย
ผมหมายไปพวกยนต์ผมเห็นธนาคารแล้วเราจะปล้นธนาคารตรงนี้กัน
เรายอมโดนจับดีกว่าฮะ
ไม่ได้ได้มาจากไหนใครรับมันเข้าแก๊งเอาไปยิง เฮ้ย อีกนิดเดียวผมก็รอดแล้วผมอยากกลับบ้านเลยตำรวจ
เล่นเป็นรถบัม
ขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวลงก่อนลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวผมขับให้
ใครล่ะ ยิงสกัดยิงสกัดเร็วยิงสกัดเร็ว
ขอแค่อย่าทำประตูหลุดอะมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยเหี้ยมาต่อยนี่หว่าอันนี้มีปืน
เซฟ เซฟ
มีปืน
เซฟสร้างบริการหน่อยเร็วสร้างบริการหน่อยเร็ว
ไปไป
ปืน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  ทำไมผมไม่มีปืนวะ เอ้า
เอ้า
เซฟออกมาดิ
เดี๋ยวผมขับหนีตำรวจ
ผมเจอแล้วผมเจอแล้วอยู่ตรงริมน้ำผมมาร์กแล้วเฮ้ยพวกฉันมารอบนายแล้ว What's up no dom ดีๆที่ได้ร่วมงานนะ no dom
What's up yo What's up yo 有一个说完说完
Yeah, it's 911 emergency
嗯，这兄笑。
เอ๊ะเอ๊ะเห็น
มีอะไรหมอ
อันเนี้ยขับรถไกลหน่อยอะตรงเนี้ย เอ้าประตูหลุดเลย <laughs> ทำอะไรอะ
อะไร
ผมกด การกระเพงไงใครถีบผมออกวะ
แล้วเมื่อกี้ผมกำลังกด V อ่ะแล้วแบบมันมองคนบุคคลที่หนึ่งอ่ะแล้วหันไปเจอคุณจอมพอดีโอ้โนอุดมก็วิ่งไม่ไหวแล้วแก่แล้วเนี่ย
รอว่าด้วยดิ
เฮ้ย หรือคงบ้างไหนเนี่ยฮะ กัวเจีย
แกยิงอะไรอ่ะ
กัวเจีย โอ้
โอ้เมียเชียงเมียงเทียง ว่าเทียงเมียงเทียงเมียง อุ้ยทำไมคนไหม้เลยวะ
ขึ้นไงวะ ขึ้นไงวะ ขึ้นไง
F
คืออย่างนี้แหละ
กด F
กบขึ้นอย่างงี้แหละ
ไม่ได้ไม่งั้นคุณล่วงอ่ะใบพัดนะครับ
เฮ้ยกด F แล้วมันไม่ขึ้น
วะ
มันได้อย่างนี้แล้วเราลองขับมาบอกกันได้ครับ
คุณลองขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
มันเหมือนคุณตาแถบรับคนเดียว
ชี้หายแล้วผมลืมจ้างพวกคุณนะดิ
โอ้ยลืมเป็นคนแบบนี้เหรอฮะ
โอ้ ทำมาเร็วทำให้เอามาผมอยากเป็นคนจีนแล้วทำไงอ่ะ
พายไม่ได้ผมพายไม่ได้ที่อยู่ในภารกิจอ่ะ
ฉี่เฮ้า
ทำอย่างนี้ไหมลงมาก่อน
หมังสีโส
ลงมาก่อนแล้วถ้าผมฟาดหน้าทีนึงเป็นไง
อ่ะลองลองลอง
เออ ไม่เข้าไม่ได้
ผมฆ่าซีโอ
ไม่แต่ไอ้เครื่องบินนั้นมันจะโดนระเบิดอ่ะเครื่องบินไปถึงอะ
อ๋อ
อ๋อต้องระเบิดโอเค โอ้โหนิ่งไอ้ไทเทเนียมไปเนี่ย
โอ้
หลายลูกอยู่นะ
มาแล้วนี่ดูปืนนี่หมอกับมาเฟียมากเลยเอาชื่อคนจีนเนี่ยผมอยากได้ชื่อคนจีนมา
อ๋อ เราเป็นเพื่อนกันแล้วเอ้า
ต้องใส่เลยก็
นึกว่ายิงไม่ได้ครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวมา
เบสบอลดื้อดื้อดื้อ
รับผมจะเอาลูกมาให้ผมจะเอาลูกเบสบอลให้ผมจะเอาลูกเบสบอลให้
ดื้อ ได้ เอามา
หนึ่งสอง
ฮุบ
ไม่ทันว่ะเอาไป <laughs> เรามาสู้กันแบบกะลาสีไหม
ไปเราหนีกันคุณครับ ไอ้เชี่ย อ้าวอ้าว
<laughs> ปืนข้ามศิลาเนี่ยผมเซฟปืนข้ามศิลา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 เฮ้ย
ก็ต้องขับ
จมยังละเจ้าคุณแทบเข้าไปไหนแล้ววะ
ชี่เมียงเทียงเมียงเทียง
คุณแทบเข้า
ชี่เมียงเทียงเมียงเทียง <laughs> คุณเซฟจะยิงผมหรือเปล่า
ยิง <laughs>
ผมถามแค่นั้นแหละ
ผมไม่ยิงนะผมเป็นพันธมิตรกับคุณ
อ้าวเป็นนักพากย์เหรอ
ทุยชีเฮ
ขึ้นรถแล้วเหรอ
เออ เอา
ผมกำลังขึ้นไป
ส้นตีนว่ะ
เอ๊ะแล้วผมจะปีนไอ้ภูเขาไงอะ
โอ้ย
<laughs> ผมก็ได้
แล้วคุณจอนะ
โอ้ยโอ้ย
<laughs> มาขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็วเวลาไม่เคยรอใครเอา
ไม่ได้ขึ้นด้วย
ขึ้นเถอะขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยคุณเซฟ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อย่าได้ปืนคาบศิลาด้วยคุณ
ขึ้นมา
ว้า คุณเจ้ายาว เดี๋ยวผมหารถไปไม่เป็นไรผมลืมรถประชาชนผมยืมรถประชาชนไม่ต้องห่วง
รืน
เอา ทำไมยังตายอยู่ในรถนั่นอ่ะ
ผมลงจากรถ ผมลงจากรถผมลงจากรถรถตู้ชนผมลงขึ้นมาก็เต็มชนหมดเลยไม่ได้ละ ผมไม่ไหวว่ะ
ขึ้นรถผมมาขึ้นรถผมมาขึ้นรถผมมา
ไม่ต้องห่วงแต่เนี่ยไม่ต้องห่วงผมจัดการเอง
เฮ้ยเราเป็นพวกเดียวกันไหมคุณจอน ก็นึกว่าจะเอาปืนมายิงกันเลยเหยียบแม่งเลย
ผมไม่เอาปืนยิงเลยผมว่าไม่ โอ้
นึกวางระเบิดไว้ไงก็เลยเชี่ยไม่น่าทำไม่น่า
เอ้ยวางไม่วางเลยระแวงเพื่อนวะเอ้ยจะไปเออ อ่ะ
มาเร็ว
อ่ะ
ไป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 ก็ได้เห็นแต่ปืนใครเดย์
เฮ้ย รีบไปดิ
โอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นครับใจเย็นๆผมเป็นลูกค้า VIP
สรุปเราเป็นเจ้าที่รัฐไหมผมอยากเป็นเจ้าที่รัฐอ่ะ
เนี่ยเราเป็นเจ้าหน้าที่รับเนี่ยเห็นไหม
แต่ผมไม่ได้เห็นด้วยมันดำอ่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์ดีกว่าไหมจอนขับมอเตอร์ไซค์ดีกว่า
เดี๋ยวผมตายนะ
เร็วกว่าไงเร็วกว่า
ไอไปร้านค้าก่อนไปร้านค้าแล้วก็ไปร้านอาวุธก่อนไปเติมกระสุนแล้วก็ซื้อก่อนครับ
เอาลงอะ ทำไมผมลงอ่ะ
เอาคุณเทพลงไปทำอะไรอ่ะ
เอ้าทำไมลงอ่ะเอ้าเป็นไรอ่ะ
คุณเทพลงรถไปทำอะไร
ลงทำไมอ่ะเอ้าไม่ใช่มันก็ลงเองอ่ะ
โอ้ คุณเทพเป็นอะไร คุณเทพเป็นอะไร
เฉยๆมันก็ลงเองเขาลงอีกแล้วเป็นไรวะ
คุณเทพเอาดีๆเราจะบิมบัมบัมบิมบัมบัมบิมบัมบัมบองอ่ะอันนี้คือคอมพิวเตอร์ใครของคนที่จะสมัครเลือกตั้งคนต่อไปปะ
ไปเลยคุณไปแฮกเลย
โอ้คือเจแฮกเป็น
แฮกเป็นแล้วเราอบรมมาดีครับ
แล้วผมต้องกดไหน hack connect หรืออะไรเฮ้ยผมว่าน่าจะ hack connect
โอ้ยหรือเป็นคงที่มาจากหน่วยงาน UIB นะ
ไม่ได้หาอะไรอ่ะ
<laughs> นึลือมาจากหน่วยงาน UIB หรือต้องทำงานให้ได้
ได้ละข้อมูลเด็กชายเพศ20 ปี
ไม่ได้ได้ดาวอ่ะ
เดี๋ยวผมโทรหาเลเตอร์เพื่อนรัก
โอ้ย
คุณเซฟ
สาวโคตรแข็ง เฮ้ยอุ้ย
เรา คุณเซฟเราจะไปยิงตำรวจแต่ผมทำไม่ได้ตำรวจขอโทษที
โอ้ย
คุณเซฟเร็ว
โอ้ขึ้นอยู่ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
เรามี2 ดาวอยู่แล้ว เราก็จะโดนเรารีบหนีเลยนะคุณเซฟขี่รถออกไปเลยนะคุณเซฟรถข้างหน้าเรานะ
รถข้างหน้าเราโอเคได้ได้ได้
นี่คันนี้ไป
ไปเร็ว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 แม่งยิงล้อปะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไปเลยเปลี่ยนถ่ายรถไหมเปลี่ยนถ่ายรถไหม
เปลี่ยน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 
ไปได้ไม่ได้เร็วรีบไปคุณเซฟ
<laughs> เสียวใช่ไหม
ชน
โอ้ยยิงแรงเออเอา
เอาคุณเซฟ ไม่มีแผนหรือเอเจนต์หามุมที่ตำรวจมันมาให้ได้แต่รอคุณเซฟรอให้นี่หายคุณเซฟค่ะ ถอยออกไปถอยออกไปตามมาแอบตรงนี้แอบตรงนี้แอบตรงนี้โอเค พวกนั้นเรายิงได้ไหมคุณเซฟ ยิงระยะไกลได้ไหม
พอเอาได้
อย่าเพิ่งให้ตำรวจไปกัน
เอาสวยเอา
ตายเหรอ
คุณจอนออกเกมทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้ออก
บอกว่าคุณออกเกมไปแล้ว
ผมยังอยู่เลย
เออเรียบร้อยตาย